ทุกคนนะคะขอต้อนรับเข้าสู่เพจเจ้าหญิง Everest ค่ะ วันนี้ค่ะ นุ้ยจะพามาชมตัว Everest titanium ค่ะวันนี้ค่ะราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นตัว Everest titanium นะคะสี่คูณสองค่ะ เป็นขับสองนะคะ ตัวแรงม้านะคะ แรงมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ ขึ้นเขาได้สบายๆเลยค่ะ ขับระยะไกลนะคะ นิ่มนวลแล้วก็ลดการเมื่อยล้าได้อีกส่วนหนึ่งค่ะ แล้วมาดูคันนี้ค่ะว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ คันหน้าเลยนะใส่กระจังหน้าแลนดอนนะคะ หรือว่าเรียกว่า บี เอ็ม นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับตัวไฟด้านข้างนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ เวลาเราเปิดไฟนะคะ ก็จะให้ความสว่างมากขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ไฟแคมซีของเขาอยู่แล้วนะคะ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ไฟของเราจะเปิดปิดให้อัตโนมัตินั่นเองนะพอมามาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ ตัวนี้เวลาเราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะ ตัวนี้ก็จะให้มุมองศาที่สว่างมากขึ้นนะคะ ถ้าใครขับรถในที่มืดนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความสว่างนะคะ ให้กับทางถนนของเราและปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านหน้าของเราค่ะ มีระบบความปลอดภัยขับขี่ขั้นสูงนะคะจาก Ford นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบรกรถเองด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอัตโนมัตินั่นเองค่ะ เรามาดูช่วงล่างของเรากันบ้างค่ะ ช่วงล่างของเรานะคะ ใช้ยางนะคะ ตัวยางโตโยค่ะ เป็น เอ ที ค่ะเขาว่า เอ ที นะคะ ตัวนี้ดอกยางจะเล็กขึ้นนะคะทำให้การขับขี่นิ่มนวลขึ้นนะคะ ลดเสียงรบกวนเข้าห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับคนที่ขับรถหรูมาแล้วนะคะ บี เอ็ม Benz อะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะลดเสียงเข้าห้องผู้โดยสารให้มากขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลดการกินน้ำมันเพิ่มมากขึ้นยิ่ง เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมชุดนะคะ ชุดโหลดของ Profender เลยนะคะ ลดลงจากเดิม สอง นิ้วด้วยกันนะคะทำให้การขับขี่นะคะ การยึดเกาะถนนนะคะ ช่วงล่างทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแม็กโฟร์มินะคะ ตัวนี้นะขึ้นรูปทำให้น้ำหนักเบานะคะ เวลาเราเลี้ยวโค้งนะคะ แรงเหวี่ยงนะคะ การทำหน้าที่สำหรับชุดช่วงล่างนะคะ แล้วก็ ล้อแม็กยางนะคะ แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ของเราเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ในการขับขี่จะให้คุณลูกค้าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวยางนะคะ ตัวนี้นุ้ยนำเสนอเลยนะคะ อยากให้ใช้ยางโตโยนะคะ เป็นยางที่ดีที่สุดนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะเวลาเราขับขี่นะคะ ตัวนี้ถ้าฝนตกเยอะนะคะ เวลาน้ำขังนะคะ เวลาแรงเหวี่ยงนะคะ ในการจับถนนนะคะ จะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่เหวี่ยงนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเขาโหลดลงจากเดิมจะทำให้ขับขี่มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ นุ้ยออกแบบพิเศษเลยนะคะ ด้านบนของเรานะคะ ก็ทำเป็นแรปสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว จะเป็นตัวมือจับนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะทำเป็นดำทั้งหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่รู้เลยนะคะ ว่าตัวนี้เป็นตัวไทเทเนียมนะคะ แม้กระทั่งตัวหนังสือค่ะ นี่สีดำนุ้ยทำให้หมดเลยนะคะ แก้มข้างตัวนี้นะคะ ปกติแล้วเป็นตัวไทเทเนียมนะคะ นุ้ยออกแบบให้เป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ เรามาดูด้านล่างด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้ค่ะทำเบรกนะคะ คุณลูกค้าเห็นเบรกไหมคะ เวลาเราเบรกค่ะ ตัวนี้จะเขาเรียกว่าไฟคาเยนนะคะ ก็จะมีลำแสงที่แบบยาวนะคะ ก็เวลาเบรกก็จะได้มองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถค่ะ ด้านหลังของเราค่ะ ตัวนี้ค่ะพิเศษเลยนะคะ คุณลูกค้า request มาเลยนะคะ ว่าเป็นดำสลับเทานะคะ พิเศษมากกว่าใครเลยค่ะ เรามากทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราดูด้านในนิดนึงนะคะ คุณลูกค้า เดิมทีเป็นสีขาวนะคะ แต่ wrap สีนะคะ ให้เป็นสีเทาแลมโบ ด้านในหรูหรานะคะ มีไฟนะคะ ในห้องผู้โดยสารนะคะ มีซันรูฟนะคะ เพื่อเวลาลูกค้านะคะรถติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเพิ่มความแบบไม่ให้อึดอัดนะคะ หรือว่าเราอยากดูแบบ คุณลูกนะคะ อยากจะเปิด open นะคะสำหรับตัว moonroof นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ คุณลูกค้าดู มากกว่าค่ะ เหนือกว่าคนอื่นได้เลยค่ะสำหรับไทเทเนียม สี่คูณสอง ค่ะ ตัวนี้ค่ะสำหรับสีเทาแลมโบนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ ถ้าจะ wrap นะคะ ต้อง wrap กับเจ้าหญิงEverestเท่านั้นนะคะ สนใจนะคะ ข้อเสนอนะคะ ติดต่อนะคะ ข้อความนะคะ หรือเบอร์โทรนุ้ยค่ะ ศูนย์หกห้า เก้าสามห้า สามสามเก้าแปด ค่ะ เพราะนุ้ยคือหนึ่งในทีมงานมืออาชีพค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ